หนูอยากจะถามว่ามีวิธีไหนที่แบบว่ารักษาสิวเสี้ยนด้วยตัวเองที่แบบถูกต้องและปลอดภัยบ้างคะ
แต่จริงๆหนูไม่มีสิวเสี้ยนเลยนะ ตรงไหนลูก โอ้ยแทบไม่ค่อยเห็นเลยค่ะชอบเห็นเขาลอกสิวเสี้ยนกันไหม ดูแล้วมันมันดีเนาะจริงๆการลอกสิวเสี้ยนก็ช่วยได้แต่เราจะต้องปิดรูให้ทัน พอลอกเสร็จเราต้องมีเซรั่มหรือครีมอะไรที่กระชับรูขุมขนหรือใช้เลเซอร์ช่วยในการกระชับรูขุมขนแต่ถ้าหนูลอกอย่างเดียวแล้วไม่ปิดรูลูกลอกไปเรื่อยๆรูมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและยิ่งผู้หญิงที่แต่งหน้าเอาแป้งไปทาอะไรไปทาอุดตันไปใหญ่กลายเป็นรูใหญ่ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าใครมีสิวเสี้ยนนะคะถ้าไปที่คลีโอเราจะจัดการลอกออกหลังจากนั้นเราจะใช้เลเซอร์กระชับปิดรูขุมขนทันทีแล้วก็จะมีเซรั่มให้ทาปิดรูขุมขนให้มันกระชับลงแล้วก็เรียบเนียนขึ้นและเราก็จะไม่ได้ต้องกลับมาเป็น สิวเสี้ยนหรือสิวอุดตันอีกนะคะแต่ถ้าหนูลอกอย่างเดียวนี่ไม่ได้นะลูกลอกอย่างเดียวจะกว้างไปเรื่อยๆเคยเห็นใครที่เป็นจมูกเป็นรูไหมคะอันนั้นเขาลอกแล้วก็บีบอย่างเดียวจนจมูกเป็นรูพรุนหมดเลยเพราะฉะนั้นหนูพยายามอย่าไปบีบมันนะลูกนะเนาะถ้าอยากหายนะคะต้องไปที่ คลีโอนะคะ
รีวิวเยอะสุดแล้วไม่อยู่ณจุดๆนี้นะ ประสบการณ์ 20 ปี ถ้าไม่ดีก็คงไม่ได้ปะปรึกษาฟรีทัก inbox เพจคลีโอเลยจ้าระวังแมนลอกเลียนแบบด้วยนะเด้อ